สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สรพงษ์โดน2ข้อหา แจ้ง2ข้อหาสรพงษ์ คดีกระเป๋าแบรนด์เนม ออกหมายเรียกครั้งที่ 1 แล้ว ในเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำและตั้งข้อหาสรพงษ์ใน2คดีคือยักยอกทรัพย์และทำให้เสียทรัพย์ ทั้งนี้ได้มีการออกหมายเรียกคู่กรณีครั้งที่ 1 ไปแล้วครบกำหนด 23 ธันวาคมนี้ แต่หากคู่กรณียังไม่มาก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการ คือออกหมายครั้งที่ 2 ถ้ายังไม่เข้าพบพนักงานสอบสวนอีกก็ต้องออกหมายจับ ซึ่งในคดีนี้เป็นความผิดส่วนบุคคล สามารถยอมความได้ หากผู้เสียหายและคู่กรณีมีการเจรจาชดใช้กัน สามารถถอนแจ้งความได้ ส่วนสรพงษ์จะต้องชดใช้ 2 ล้านหรือไม่ เป็นเรื่องของทั้งสองฝ่ายตกลงกัน ในเรื่องของการพิสูจน์ว่ากระเป๋าดังกล่าวเป็นของจริงหรือปลอม เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีหน้าที่ในการเข้าตรวจสอบ เนื่องจากข้อหาที่ฝ่ายผู้เสียหายแจ้งคือการยักยอกทรัพย์และทำลายทรัพย์สิน ซึ่งพยานหลักฐานตามคลิปก็ค่อนข้างชัดเจน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ